สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำทีมตีกิจกรรมตีบอสเนาะก็มันผ่านมา 2-3 วันแล้วนะครับ ก็หลายๆคนน่าจะไปหาข้อมูลหาทีมช่องอื่นๆเขาน่าจะลงกันไปหมดแล้ว <laughs> แต่พอดีผมเพิ่งว่างนะครับ ก็เลยมาทำสักหน่อยนะครับ แล้วก็มีคนอยากให้ผมแนะนำนะครับ โอเค ก็สำหรับทีมนะครับที่เอาไว้เล่นในตัวของกิจกรรมนะครับตีบอสนู่นนั่นนี่นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเป็นทีม basic ขั้นพื้นฐานเลยนะครับ ว่าใช้ตัวอะไรเล่นกันบ้างเนาะโอเค ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ทีมนะครับมันจะมีองค์ประกอบอยู่ 4 องค์ประกอบนะครับหลักๆในการเล่นเนาะก็จะเป็น1นะครับเซนนะครับ2แม่งู SR นะครับ3ฮานะ SP นะครับแล้วก็4ไทชะนะครับ4ตัวนี้นะครับเป็นตัวยืนพื้นกับการที่เอาไว้เล่นคู่กับตัว damage ที่ได้รับ buff ในวันนั้นๆนะครับเซนนะครับแจก buff damage ให้ลูกไฟนะครับแม่งูนะครับลดเกราะนะครับ ส่วนตัวของ ฮานะ SP นะครับก็จะเป็นตัว boost damage นะครับแล้วก็ heal นิดหน่อยนะครับไทชาก็ boost damage นะครับแล้วก็ heal นิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว damage ที่ได้รับ buff ในวันนั้นๆนะครับตัว damage ที่ได้รับ buff ในวันนั้นๆดูตรงไหนนะครับมาดูในด่านกิจกรรมของมันครับมันจะมี EX ให้เราดูอยู่นะครับว่าตัวอะไรได้รับ buff บ้างนะครับก็อย่างเช่นวันนี้นะครับตัวที่เป็น top tier นะครับในการเล่นก็จะเป็นอันโดน SP กับอาชูล่านะครับส่วนรองลงมานะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีตัวละครก็จะเป็นในส่วนของคุโรมุโจนะครับ SR เนาะก็ ในทีมนี้นะครับ ในทีมที่ผมแนะนำมานะครับก็จะเป็นทีม basic เลยนะครับเล่นได้ตั้งแต่บอส1ดาวยันบอส6ดาวเลยนะครับพวกบอส6ดาวที่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรจุกจิกนะครับอย่างไอต้องใช้ตัวผู้ชายนะครับอย่างใช้ตัวผู้หญิงอะไรพวกนี้นะครับที่มันไม่ใช่มีเงื่อนไขอะไรแบบนั้นนะครับทีมนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่1ยัน6เลยนะครับเป็นทีมสำเร็จรูปเนาะก็ถ้าเกิด มันอย่างวันนี้นะครับก็เลือกได้นะครับจะเป็น Android SP นะครับหรือตัวของ Ashura นะครับ2ตัวนี้เป็นตัว damage เนาะที่เหลือก็คือตามมัน fix ตามตำแหน่งของมันแล้วครับมันแทบจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะครับเซนแจกไฟ buff damage แม่งูแช่แข็งลดเกราะ แล้วก็ไอ้2ตัวก็เป็นตัว boost damage นะครับฮานะกับตัวของไทชะนะครับโอเค ทีม basic ขั้นพื้นฐานเขาก็เล่นกันแค่นี้ครับมันสามารถตีบอสตั้งแต่1ยัน6ดาวได้นะครับที่มันไม่มีเงื่อนไขจุกจิกเกินไปนะโอเคนะครับทีนี้นะครับก็มีหลายท่านสอบถามมานะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดไม่มีทีม meta หลักในการตีเนี่ยนะครับเอาเป็นแบบ soft ลงมาหน่อยนะครับมีตัวอะไรพอที่จะมาทดแทนหรือแทนที่กับในทีมนี้ได้ไหมนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ไม่มีทีมแบบ basic ในการตีทีมนี้นะมันก็จะมีอีก1ทีมนะครับที่พอทดแทนกันได้นิดหน่อยเนาะก็ สมมุติว่าคนงบน้อยตัวละครน้อยนะครับไม่มีเซนนะครับอันนี้ก็จะ เป็นตัวของ ไอ้น้องพระจันทร์นะครับที่จะมาสามารถเอามาเล่นแทนเซนได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับถามว่ามันดีเท่าเซนไหมมันก็ดีไม่เท่านะครับแต่ว่ามันก็พอมาแทนที่กันได้นะครับก็ ตัวของน้องพระจันทร์นะแจกไฟนะครับแล้วก็แจก buff damage นะครับนิดหน่อยนะครับก็วนไฟค่อนข้างที่จะต่างจากเซนนะครับแต่ว่ามันพอทดแทนกันได้นะครับแม่งู SR นะครับน่าจะมีกันทุกคนนะครับทีนี้มันก็จะมีคำถามอีกนะครับว่าแม่งู SR กับไอตัวชิโร่เนี่ยตัวอะไรดีกว่ากันนะครับ ตัวชิโร่นะครับเดี๋ยวพูดสั้นๆนะ mechanic ของ skill ของมันเนี่ยกับตัวของแม่งูเนี่ยแม่งูมันลดเกราะได้ค่อนข้างดีกว่าชิโร่นะครับชิโร่ mechanic ของ skill อ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าแม่งูนะครับอันนี้ก็คือสรุปง่ายๆเลยนะก็คือถ้าเกิดมีชิโร่กับแม่งูนะครับไปทำแม่งูดีกว่าชิโร่ไม่ต้องทำหรอกนะครับง่ายมากแค่นี้เองนะครับส่วนใครอยากจะเอาชิโร่มาเล่นก็ได้ครับไม่เสียหายแต่ผมแนะนำแม่งูดีกว่านะครับต่อมานะครับตัวของฮานะ SP นะก็เป็นหุ่นฟางระดับ SP ที่อัปเกรดนะครับแค่นั้นเอง เพราะว่า skill มันคลับคล้ายคลับคากับหุ่นฟางมากนะครับแต่ตัวหุ่นฟางเนี่ยมันจะ boost damage ได้ไม่ค่อยเท่ากับฮานะ SP นะครับฮานะ SP จะ boost damage ได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็เอาหุ่นฟางมาแทนได้เลยนะครับ คุณก็จะเสียความสามารถในการ heal ไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ความสามารถที่จะ boost damage เนี่ยมันก็จะไม่เท่านะครับเพราะว่าตัวฮานะมันทำได้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเอา damage จากไอ้5ตัวข้างหน้านะครับ 4-5 ตัวข้างหน้าเนี่ยมันลงกับไอ้ตัวที่โดน skill 3อยู่นะครับแต่ว่าตัวของหุ่นฟางเนี่ยมันเอา damage จากหุ่นเฉยๆนะครับ damage มันก็อาจจะไม่เท่านะแต่ว่ามันก็พอที่จะเล่นทดแทนกันได้นะครับโอเคต่อมานะครับในส่วนของไทชะก็ไม่มีตัวแทนได้เหมือนกันนะครับไทชะมันก็เป็น skill ที่ boost damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ 40% จากผลของ skill นะครับแล้วก็ 70% จาก Attack เจ้าตัวไทชะเนี่ยมันทำให้ตัวกลางเนี่ยมอนตัวกลางตายค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับไอตัวข้างหน้า 4-5 ตัวเนี่ยยังไม่ตายเลยตัวกลางแม่งตายก่อนแล้วนะครับโดยปกตินะ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีไทชะนะครับก็ผมจะมีแนะนำอยู่2ตัว 2-3 ตัวนะครับ มันจะเป็นทางเลือกนะครับคือคุณจะลงตัว damage ซ้ำอีก1ตัวเลยนะครับอาทิเช่นอะไรนะครับอาทิเช่นวันนี้เป็นอันโดเนสพีกับไอตัวของอาชูล่าใช่ป่ะถ้าเกิดคุณไม่มีไทชะคุณก็ลง2ตัวนี้เป็น2ตัว damage ลงมาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่มีนะครับแล้วมีเอ็นมุนะครับ เอาเอ็นมุมาแทนก็โอเคนะครับมันก็พอที่จะใช้งานได้อยู่นะครับได้ heal ได้เบิ้ล turn นะครับแล้วก็ได้ buff damage นะครับก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะครับในการที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาแทนไทชะนะครับแต่ถ้าเกิดมีไทชะจะดีกว่านะครับแต่ถ้าไม่มีก็เอ็นมูก็ได้นะครับแล้วก็กับไอตัว damage ที่มันได้รับ buff นะครับหรือถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัว damage ที่ได้รับ buff เลยนะครับไม่มีแบบ ไอตัวใน list ที่แม่งอยู่เลยนะครับ ตัวของคุโรมุโจนะครับโน1นะครับผมบอกเลย วันเนี้ยมันได้รับ buff ด้วยนะ ซึ่งวันเนี้ยจะดีมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติวันที่มันไม่ได้รับ buff อ่ะมันเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ครับพอเล่นได้เนาะเพราะว่าคุณลองคิดสภาพนะเว้ยคุณไม่ได้มีไอตัว meta หรือไอตัวที่อยู่ใน list ที่มันได้รับ buff นู่นนั่นนี่เลยนะครับอาชูลงอาชูล่าอันโดนเอสพีอะไรพวกเนี้ยไม่มีเลยนะครับคุโรมุโจเนี่ยยืนหนึ่งนะครับคอมมันก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยก็คือเล่นได้แล้วนะครับหรือถ้าเกิดใครแบบเว้ยขอบ้านกว่านี้นะครับไม่มีเอ็นมุนะครับถ้าไม่มีเอ็นมุนะครับแล้วต้องให้มาเล่นนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับคุณจะสามารถเลือกเป็นตัวอะไรได้นะครับก็ถ้าเกิดในระดับ SR เนี่ยมันน่าจะไม่มีแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวที่จะแนะนำก็คือเรียวเมงนะครับเรียวเมงมันเก็บได้จาก PVP นะครับซึ่งอันเนี้ยมันต้องเก็บอะเนาะมันจะเสกขึ้นมาเลยก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องเก็บเศษจากที่เราไปซื้อในร้านค้านะครับซึ่งไอตัวเนี้ยก็ดีพอสมควรนะครับแต่ถามว่ามันดีเท่า meta ไหมก็บอกตรงๆมันก็ดีไม่เท่านะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเลยเนี่ยไอตัวเรียวเมงเนี่ยมันเป็นตัวที่ควรมีติดบ้านนะครับสักหนึ่งตัวเนาะไปซื้อในร้านค้า PVP นะครับมันจะมีขายเศษอยู่นะ ซึ่งมาแนะนำตอนนี้นะครับสำหรับคนไม่มีเนี่ยมันซื้อไม่ทันหรอกนะครับมันต้องใช้ 50 เศษนะครับในการอัญเชิญ 1 ตัวนะสำหรับ SSR ซึ่ง ผมแนะนำตอนนี้แล้วคนที่ยังไม่มีอ่ะมันไม่มีทางมาซื้อเรียวเมงตรงนี้ทันนะครับก็บอกไว้สำหรับ คราวหน้าหรือในโอกาสหน้าแล้วกันเนาะว่าตัวเรียวเมงนะครับก็คืออีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับ ทีมตีกิจอะไรพวกนี้นะครับเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นทีมสำหรับ สายบ้านๆนะไม่ค่อยมีงบไม่ค่อยมีตัวละครเยอะนะครับก็ทีมนี้นะครับผมว่าโอเคยืนหนึ่งทีมนี้ผมรู้สึกว่าผมไปลองเล่นในวันแรกนะครับโอเคเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกวันแรกเรียวเมงมันได้รับ buff ไง ไอเนี้ยผมไปลอง comp เนี้ยนะครับผมจะทำคลิปตั้งแต่วันแรกแล้วแหละแต่พอดีแบบติดนู่นติดนี่เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับไอทีมเนี้ยมัน ผมจะทำไว้นะครับในวันแรกที่เอาไว้แบบว่าสายแบบ ว่าไม่มีตัวละครเยอะสายธรรมดาบ้านๆเนี่ยนะครับเรียวเมงมันได้รับ buff ด้วยในวันแรกนะครับซึ่งผลออกมาดีมากนะครับมันสามารถเก็บ 1 2 3 4 ได้สบายๆนะครับโอเค ก็ ทีมสำหรับคนที่มีของพร้อมนะครับ มีตัวละครพร้อมนะครับก็4ตัวนี้ครับยืนพื้น4ตัวนะครับอีก1ตัวเป็นตัว damage ที่ได้รับ buff ประจำวันนะครับแล้วก็มันสามารถตีบอสนะครับได้เกือบทุกตัวเลยนะครับผมบอกเลยไอ้ทีมเนี้ยผมเอาไปตีบอสมาหมดแล้วคือตั้งแต่บอส1ดาวยันบอส6ดาวนะครับไอ้พวก1ถึง4ดาวไม่เรียกบอสได้ไหมมันก็คือบอสอะมั้ง <laughs> เอาเป็นว่าไอ้พวกบอสแล้วกันตั้งแต่5-6ดาว5-6ดาวพวกเนี้ยมันตีได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกเมง SP นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเมงเลกิ SSR อะไรพวกเนี้ยมันตีได้หมดเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะครับแต่ถามว่ามันจะดีเท่าพวกทีมเฉพาะไหมก็ไม่เท่านะครับอย่างเงี้ยก็คือทีมที่เขาไว้ตีเมง SP นะครับหรือไอ อีกทีมหนึ่งนะครับที่ไว้ทีม อย่างทีมนี้นะครับที่ไว้ตีบอสแบบ บอส6ดาวบอส5ดาวแบบปกติทั่วไปเขาจะใช้ทีมนี้แทนนะครับเพราะว่ามันจะรีด damage ได้ดีกว่านะครับแต่ว่าสำหรับทีมเนี่ยทีม basic บ้านๆเนี่ยมันก็ตีได้ครับผมลองแล้วไอ ทีมนี้นะครับ damage ได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องเปลี่ยนมิตามะไปมาคุณเข้าใจไหมเพราะว่าไอตัวนี้ก็ต้องการ damage สุดตัวนี้ก็ต้องการ damage สุดนะครับไอแมง SP นะครับคินก็ต้องการ damage สุดนะครับไอไทชากับไอเซนเนี่ยโอเคเนี่ยมันจะสบายหน่อยมันไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดใครขยันก็มาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าบางทีเราเอามิตามะที่ดีที่สุด damage ที่ดีที่สุดเนี่ยไปใส่ให้กับอันโดนพีใช่ปะพอ บอสมาหรือเพื่อนแชร์บอสมาเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาใส่ให้เมง SP มันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับซึ่งผมขี้เกียจนะครับผมก็เอาทีมนี้แหละนะครับไปตีนะครับถามว่าผมเก็บ MVP ได้ไหมก็ได้นะครับเก็บ MVP ได้นะครับปิดบอสได้นะทีมนี้นะครับทีม basic เลย ปิดบอสได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบต้องการที่จะเอาชัวร์แบบเฮ้ยเราต้องการปิดบอสเราต้องการได้ MVP ของเพื่อนเนี่ย ทีมอย่างเงี้ยนะครับทีมเนี้ยก็คือทีมตี basic เลยบอส5ดาว6ดาวนะครับเนี่ยทีมนี้นะครับตัวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับอาจจะเป็นตัวอย่างอื่นนะไม่จำเป็นต้องเป็นในตัวของ น้องแมงป่องนะครับถ้าเกิดสมมุติมอนเยอะๆใช่ไหมมอนเยอะๆก็อาจจะเป็นแม่งูก็ได้นะครับอะไรพวกเนี้ยนะครับมันเราต้องพลิกแพลงตามบอสตามมอนที่เราเจอนะครับแล้วก็ส่วนในพวกบอสที่เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็ อย่างที่เงื่อนไขมันบอกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพวกตัวผู้ชายเนี่ยก็อาจจะเอา อะไรอะ เอาตัวอาชูล่านะครับเอาทามาโมะอะไรพวกเนี้ยนะครับเข้าไปตีนะครับหรือพวกตัวผู้หญิงอาจจะเปลี่ยนเป็นโกซงโกเซนทาคงทาคิอะไรเนี่ยครับแล้วมันแล้วแต่นะครับว่าเราจะปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่มันให้มานะครับแล้วก็ใน ID เราเนี่ยเป็นยังไงนะบางทีมันต้อง fix ครับสมมุติเอ้ย ไอ้เชี่ยพี่ผมไม่มีคินเลยผมไม่มีโกเซนเลยนะครับก็เอาเล่นแค่ตามเงื่อนไขของมันนะครับว่าเฮ้ยเงื่อนไขเนี่ยมันมาประมาณนี้ใช่ไหมสมมุติว่าเอ้ยมันไม่โดน damage จากตัวผู้ชายนะครับเราก็ตัวผู้หญิงลงนะครับมันไม่โดน damage จากตัวผู้หญิงแล้วก็หาตัวผู้ชายที่มันพอมี damage ID เราลงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ fix ครับมันไม่ได้ fix แล้วก็ทุกตัวมันตีได้หมดนะครับทุกตัวมันตีได้หมด อย่างไอทีมตีบอสตัวหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ที่มันจะใช้2ยามะ2ยามะนี่มันเอาตีใครสักคนหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้นะแต่ว่ามันจะต้องใช้2ยามะตีนะครับซึ่ง2ยามะเนี่ยคนปกติทั่วไปก็ไม่ค่อยจะทำกันใช่ไหม ผมก็ไม่ใช่คนที่ทำ2ยามะนะครับผมก็ใช้ยามะคู่กับไอ้ทามะโมะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไอ้บอสตัวนั้นอ่ะผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีบอสตัวหนึ่งที่ใช้2ยามะ SP ตีนะครับ เราสามารถพลิกแพลงได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปตามไกด์หรือตามที่ไหนนะครับเราต้องทำความเข้าใจกับตัวกิจกรรมนะครับตัวด่านนะครับแล้วก็เราก็เอามาจัดทีมตามที่เรามีนะครับอันเนี้ยผมอยากจะให้ทำความเข้าใจกับทีมตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับด่านเกี่ยวกับเงื่อนไขโน่นนั่นนี่นะครับแล้วก็เราจะสามารถจัดทีมไปตีได้เองนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดใครตัวครบไม่ต้องคิดครับเมื่อมีตัวครบมันก็เล่นตามไกด์ไปเลยนะครับตามที่คุณไปดูมาไม่ว่าจะเป็นของจีนนะครับของอะไรอะของจีนของเวียดนามอะไรพวกเนี้ยนะครับคุณก็ตีตามเขาไปได้เลยนะครับเพราะว่านั้นก็คือเซตที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดที่เขาเล่นกันผ่านๆมาแล้วเขาก็มาแชร์ให้เรามาทำลงบอร์ดลงเว็บอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนั้นมันคือเซตที่เขาน่าจะลองมาแล้วมันดีที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครแบบเอ้ย ไม่ได้มีอะไรก็อย่างที่ผมบอกครับทำความเข้าใจในด่านนะครับทำความเข้าใจเงื่อนไขนะครับแล้วก็มาลองจัดทีมนะครับ ก็อย่าง เนี้ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างในทีมเนี้ยนะครับทีมที่เราไม่ได้มีทีมหลักอย่างที่ผมบอกไปนะครับคุณก็ดูนะครับว่าเอ้ยตัวไหนมันพอเล่นได้ตัวไหนมันอะไรได้นะครับก็มาจัดกันดูนะครับโอเคเนาะก็สำหรับทีมตีบอสก็ประมาณนี้ครับก็ถ้าเกิดให้ผมแนะนำสรุปสั้นๆเลยนะครับก็เล่นทีมนี้แหละไอ้4ตัวนะครับเซนแมงู SR ฮานะ SP ไทชะนะครับแล้วก็บวกกับตัวละครที่ได้รับ buff damage ในวันนั้นนะครับแค่นี้ครับชีวิต ตัวของ Uber Boss เนี่ยจบสบายง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นดูสเกมนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับเพราะว่าผมเล่นทีมเนี่ยตั้งแต่วันแรกแล้ววันแรกนะครับ วันแรกรู้สึกผมจะใช้เรียวเมงนะครับเป็น damage หลักนะครับวันที่2ผมใช้ทาคินะครับวันที่3ผมใช้ไอตัวของโอเทงู SR นะครับส่วนวันนี้นะครับผมใช้อาชูล่ากับตัวอันโดเนพีนะครับแต่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอาชูล่าแล้วกันเพราะผมเอามิตามะใส่ไว้ให้มัน โอเคอย่างเงี้ย1ดาวนะครับ1ดาวตีง่าย โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็คือทีม basic นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ようこそ私の絵の
มาไปตีบอสก็ได้นะครับบอสลูกน้อง 3-4 ตัวเนี่ยก็ตีได้เหมือนกัน damage มีนะครับ ส่วนไอ้พวกเรื่องของการปิดมอนกับเอา MVP เนี่ย อันเนี้ยผมจะบอกครับว่าบางทีอ่ะคุณจัดทีมตาม meta หรือตามไกด์ตามแหล่งข้อมูลต่างๆนานาคุณก็ไม่ใช่จะการันตีว่าคุณจะได้ MVP หรือได้ปิด damage นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่า มันต้องอยู่ที่คนที่เชิญคุณด้วยครับ เพราะว่าบางทีสมมุติว่าคุณคิดว่าคุณเก่งแล้วใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนคุณที่แชร์มาเขาแชร์ให้กับคนที่เก่งกว่าคุณอะแล้วคุณบอกเฮ้ยเชี่ย มีทีมตามที่เขาแม่งแนะนำมาแล้วเนี่ยทำไม damage ไม่ได้หนึ่งก็เพราะว่าเพื่อนคุณอะเชิญคนที่เก่งกว่าคุณมาตีเขาก็จะได้ MVP กับปิดบอสไปนะครับ หรืออย่างการปิดบอสเนี่ยบางทีมันก็อาจจะใช้ดวงนะครับเพราะว่าถ้าเกิด คนที่เก่งกว่าคุณเนี่ยเขาตีไปแล้วใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยเวลาแม่งหมดแล้วเขายังปิด damage ไม่ได้แต่คุณมาตีกลางๆอ่ะแล้วคุณเป็นคนที่โหดรองจากไอ้คนที่เก่งที่สุดคนนั้นอ่ะคุณก็ปิด damage คุณก็ได้การลดพลังงานตรงนี้ไปนะครับ เนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับคือ คุณสามารถปิด damage หรือ MVP ได้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 เงื่อนไขคือ ถ้าเพื่อนเชิญคุณคนเดียวเนี่ย แล้วคุณเป็นคนที่เก่งที่สุดในการตี มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าคุณจะได้ MVP แล้วก็คุณจะสามารถปิดบอสได้ ถ้าเกิดตัวคุณเทพพอที่จะปิดได้ในแค่ว่าลงครั้งเดียวนะ แต่ทีนี้นะครับ พอถ้าเกิดเพื่อนคุณอะเชิญหลายคนนะครับ แล้วคุณก็แบบ เฮ้ย เชี่ยกูเล่นตามไกด์แล้วกูเล่นตามที่เขาแม่งแนะนำแม่งมีทีม มีโอ้ทุกอย่างแม่งเป๊ะหมดนะครับ แต่ทำไมไม่ได้ MVP ทำไมไม่ได้ที่1เอ้ยทำไมไม่ได้ปิดบอสนะครับ ก็อย่างผมบอกนะครับ คือเขาอาจจะเชิญคนที่เก่งกว่าคุณมาก็ได้นะครับ เล่นทีมเดียวกันเลย เล่นทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ แต่มิตามะเขาโหดกว่า นู่นนั่นนี่กว่า แบบดีกว่า สมมุติคุณ crit dam 300เขาอาจจะ crit dam 330 นะครับ เพราะว่ามันห่างกัน 30% 40% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เห็นผลเรื่อง damage นู่นนี่แล้วนะครับเนาะ ก็สำหรับการตีนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะตีบอสตัวนี้ให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันตายกันหมดยังนะ อันนี้น่าจะตายกันหมดแล้ว โอ้ อันนี้ก็เล่นได้นะครับ อันนี้ก็เล่นได้ แต่แค่เราอาจจะแค่เปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าเรากดมาอย่างเงี้ย แบบเรากดมากลางๆเงี้ย แบบโอ้ยเชี่ยลูกน้องบอสตายหมดแล้ว เราอาจจะเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนแค่นี้ครับ มันตีได้หมดครับ
の道は蛇。
แล้วถ้าเกิดสมมุติเราเจอบอสที่แบบว่าเป็นบอสใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ เป็นบอส5ดาว6ดาว พวก SSR SP อย่างเงี้ย เราอาจจะต้องค่อยๆเล่นนะครับ เพราะปกติผมจะกดเซน auto ไปเลยนะครับ แต่อย่างเงี้ยเราต้องเอา buff ในส่วนของ damage จากรูเนนดำของมันด้วยนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม คุณเห็นอะไรวะ อย่างเงี้ยเพื่อนชวนหลายคน เพราะ damage แม่งไอเลือดมันอะลงไวมาก
邪の道は蛇。
อันเนี้ยคนตีน่าจะประมาณ 4-5 คน เผลอๆ10 กว่าคน
貴様も愛に
เพราะเลือดลดไวมากครับ เลือดลดไวมาก อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ ก็ได้มานิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันตีนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับทีมตีบอสนะครับ ก็สามารถเอาทีมแบบ basic ที่ผมบอกเนี่ยไปเล่นได้ทุกบอสเลยนะครับ เนี่ยไอเนี้ยนะ บวกกับตัว damage ประจำวันเล่นได้ทุกบอสนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจอบอสที่มีเงื่อนไขนะครับ อย่างตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเงี้ย เราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัว damage นะครับ หรือปรับเปลี่ยนทีมนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ ผมว่าทีมเนี้ยไปได้หมดเลยนะครับ ไปได้เกือบหมดอ่ะ มันก็แค่ว่าถ้าเกิดสมมุติเจอไอตัวผู้หญิงผู้ชายเงี้ย เราก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ สมมุติเราเอาอาชูล่ามานะครับ อาชูล่าตีผู้แบบไอตัวที่มันไม่ได้รับ damage จากตัวผู้ชายเงี้ย อาชูล่ามันตีไม่เข้า เราอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นคินนะครับ หรือเปลี่ยนเป็นแมง SP เดี๋ยวว่าเปลี่ยนเป็นเมนพีนะครับหรือเปลี่ยนเป็นอันดนนะครับหรือเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวผู้หญิงแล้วคุณคิดว่าทำ damage ได้ครับโกซงโกเซนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับนี่ก็จะเป็นการแนะนำทีมตีบอสคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ไม่ได้เจาะลึกเจาะตื้นอะไรมากนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะครับก็สำหรับการแนะนำก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายไปแล้วแล้วก็ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็ลอง สอบถามกันเข้ามาได้นะครับลองเม้นนู่นนั่นนี่นะครับโอเคไปแล้วเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย